สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามช่องสูตรคำนวณหวยรัฐบาลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็นำสูตรปักหลัก สิบล่างเดินดีห้าตัวนะครับ มาฝากให้กับ สมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปดูวิธีการ คิดกันก่อนนะครับว่า สูตรที่ผมนำมาให้กับสมาชิกได้ ชมนี้นะครับ มีวิธีการคิดสูตรยังไงนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ เลขเก้าฝั่งนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้หลักสิบล่างนะครับ มาตั้งนะ สิบล่างก็คือ เลขเก้านะครับ สำหรับงวดนี้ก็คือผมทำสถิติก็คือเป็นงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ไปหาผลออกงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ก็คือสิบล่างเราได้เก้าก็ลงเลขเก้านะครับ เก้าตรงนี้นะนะครับ เก้าตรงนี้ก็เก้านะครับ ก็คือเก้าตัวหลังก็คือเอา เอาเก้าตัวหลังมา ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือดึงลงมานะครับ ดึงลงมาวางไว้ทุกงวดนะครับ ก็ถ้าหลักสิบล่างได้ตัวไหนนะครับ เลขตัวล่างก็คือต้องดึงลงมาไว้ก่อนทุกงวดนะครับ ก็เลขสองฝั่งนี้นะครับ เราจะใช้หลักร้อยครั้งที่สองนะครับ หลักร้อยครั้งที่สองก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ย เลขสองตัวนี้นะครับ สองนะครับ ก็เอามาวางไว้นะครับ วางไว้นะครับ แล้วก็ตรงวงกลมสีขาวนะครับ ก็ให้ใส่ เลขหนึ่งทุกงวดนะครับ ใส่เลขหนึ่งทุกงวดนะครับ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็นำนำมาบวกกันนะครับ สองบวกหนึ่งได้สามนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับ แล้วก็นำมาบวกกัน แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับ ก็ ลงหนึ่งนะครับ แล้วก็นับไปอีกสามแต้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงสี่นะครับ นับไปอีกหนึ่งแต้มลงห้านะครับ นับไปอีกสามแต้ม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ลงแปด แล้วก็นับไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้านะครับ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ เรา จะได้เลขเด่นหลักสิบล่างก็คือหนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้านะครับ ก็ตามสถิติที่ผมคำนวณให้ สมาชิกได้ดูกัน ตรงนี้เลยนะครับ ก็ที่ผมคำนวณมาก็คือจะผิดอยู่สองงวดนะครับ ก็คืองวดที่ออกเก้าแปดตรงนี้นะครับ แล้วก็งวดที่ออกแปดสี่นะครับ นอกนั้นก็เดินมาอีก สี่ห้า งวดนะครับ ก็ยังไม่ผิดนะนะครับ เดี๋ยวงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ เรามา ลุ้นกันนะครับว่าทั้งห้าตัวนี้นะครับหลักสิบล่างจะมาตัวไหนนะครับ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้านะครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ ยังไงก็ให้สมาชิกลองไปคำนวณดูได้นะครับ ตามสูตรที่ผมคำนวณให้ดูนะครับยังไงก็ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ ถูกหวยกันทุกทุกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ สวัสดีครับ